บ้านของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ณ นครสาวัตถี แคว้นโกศล ผู้ถวายวัดพระเชตวันมหาวิหาร เป็นมหาสังฆารามในพระพุทธศาสนา
ก็เป็นยาม บิณฑิกเศรษฐีที่อยู่ดุสิตแล้ว ยามยังอยู่ เข้าบ้าน คนอินเดียนี่เป็นยามอยู่เลยโยม
หน้าบ้านแจกอาหารแก่คนยากคนจนทุกวัน จนกระทั่งประชาชนทั่วไปเรียกท่านตามลักษณะนิสัยว่า อนาถบิณฑิกะ ซึ่งหมายถึง ผู้มีก้อนข้าว เพื่อคนอนาถา
ท่านเป็นพระโสดาบันนะโยม อนาถบิณฑิกเศรษฐี
ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ประสงค์จะสร้างวัดในเขตเมืองสาวัตถีที่ตนอาศัยอยู่ เพื่อจะได้อัญเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับ แม้นว่าเจ้าเชษฐราชกุมาร เจ้าของที่ดินจะมีเงื่อนไขว่า ท่านเศรษฐีจะต้องนำเงินกหาปณะ ในสมัยโบราณซึ่งหนึ่งกหาปณะเท่ากับสี่บาทไทย มาปูลาดให้เต็มพื้นที่ที่จะสร้างวัดทั้งหมด แต่ถึงกระนั้นศรัทธาของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ก็ไม่ได้โยกคลอน ท่านทำตามเงื่อนไขนั้นอย่างเต็มใจ
อันนี้เป็นขุมที่บอกว่าเป็นอนาถบิณฑิกเศรษฐี
อันประณีต
แด่พระอริยสงฆ์
แด่พระอริยสงฆ์
ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นประมุข
เป็นประมุข
หมดเงินทั้งหมด
หมดเงิน
ห้าสิบสี่โกฏ
ห้าสิบสี่โกฏ
ได้สร้างพระวิหารเชตวัน
ได้สร้างพระวิหารเชตวัน
ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งมีผลมาก
ซึ่งมีผลมาก
มีอานิสงส์มาก
มีอานิสงส์มาก
อำนวยคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่
ทำคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่
บุญใด
บุญใด
ที่อนาถบิณฑิกเศรษฐี
ที่อนาถบิณฑิกเศรษฐี
ได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดนี้
ได้บำเพ็ญมาทั้งหมดนี้
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออนุโมทนา
ขออนุโมทนา
สาธุการ
สาธุการ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพุทธเจ้า
ขอให้ข้าพุทธเจ้า
ได้มีส่วน
ได้มีส่วน
ในมหากุศล
ในมหากุศลนี้
ทุกประการ
ทุกประการ
ตราบเข้าสู่
ตราบเข้าสู่
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
ภายภาคเบื้องหน้าด้วยเถิด
ภายภาคเบื้องหน้าด้วย
เราอนุโมทนาสามคนสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ เป็นบ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เศรษฐีใจบุญที่ซื้อพระวิหารเชตวันที่ดินรวมละห้าสิบสี่โกฏถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วก็เลี้ยงพระวันหนึ่งวันละสองพันรูปโยม ไปวัดวันละสามรอบ เศรษฐีโอ้โหใจบุญสุดๆโยมตอนนี้ท่านเป็นพระโสดาบันเกิดอยู่ที่ชั้นดุสิต เราก็มาที่นี่เราเพื่ออนุโมทนาบุญกุศลของท่านเศรษฐีที่เป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยเจ้าอยู่นะ อย่างน้อยปัตตานุโมทนามัยเราก็คงจะได้สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ไม่ตกต่ำอย่างอาสา สันดุสิตเทพบุตรพระนางสิริมหามายาเนี่ย พอสวรรคตแล้วไปเกิดเป็นเทพบุตรผู้ชายนะ บนสวรรค์ชั้นดุสิต จาตุมดาวดึงยามาดุสิตชั้นที่สี่ทำไมพระเจ้าโปรดชั้นสองอะโยม เพราะว่าชั้นบนเนี่ยมาลงมาฟังได้แต่ชั้นสองขึ้นไปข้างบนไม่ได้ถึงว่าโปรดชั้นสี่ใช่ไหม ชั้นสองก็ต้องอยู่ชั้นสอง จะไปขึ้นชั้นสี่ไม่ได้แต่ชั้นบนลงมาข้างล่างได้นะ เพราะนั้นพระเจ้าก็ โปรดเนี่ยชั้นดาวดึงส์ชั้นที่สอง เทวดาก็บรรลุมรรคผลมากเดียว พระเจ้าแสดงยมกปฏิหารย์เนี่ยพวกคนที่นี่บรรลุประมาณยี่สิบโกฏ คนบรรลุมรรคผลนิพพานเยอะ เราไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ปฏิหารย์
ได้ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์
เพื่อปราบเหล่าเดรัจฉี
เพื่อปราบเหล่าเดรัจฉี
ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ครั้นแล้ว
ครั้นแล้ว
เสด็จไปเทวโลก
เสด็จไปเทวโลก
ทรงจำพรรษา
ทรงจำพรรษา
และทรงแสดง
และทรงแสดง
อภิธรรมปิฎก
อภิธรรมปิฎก
โปรดพระพุทธมารดา
โปรดพระพุทธมารดา
พร้อมพร้อมเทพบริวาร
พร้อมเทพบริวาร
ให้ได้บรรลุ
ให้ได้บรรลุ
โสดาปัตติผล
โสดาปัตติผล
ณบรรดุกัมพล
ณบรรดุกัมพล
ศิลาอาสน์
ศิลาอาสน์
บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
และขอน้อมระลึกถึงพระธรรม
และขอน้อมระลึกถึงพระธรรม
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ขอการบูชา
ขอการบูชา
สักการะในครั้งนี้
สักการะในครั้งนี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ